โอเคครับก็ก่อนที่จะมารับชมการราดน้ำแข็งของ raccoon นะครับ Ice Bucket Challenge นะก็จะมาขอชี้แจง แล้วก็บอกเหตุผลบอกที่มาของการที่เราได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ Ice Bucket Challenge นั้นเกิดขึ้นจากแนวคิดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรค ALS นะครับ ALS ก็คือโรคที่เกิดจากระบบประสาททำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะมีความรู้สึกเหมือนกับ ชาไปทั้งตัวก็คือประสาทจะรับรู้ความรู้สึกลำบากแล้วก็รู้สึกเหมือน ก็คือความรู้สึกของคนที่ราดน้ำแข็ง น้ำเย็นๆใส่ตัวจะเป็นความรู้สึกเดียวกับคนที่เป็นโรคนี้นะครับ ก็เลยมีการทำให้เหมือนเข้าใจว่าโรคนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับผู้ที่รับคำท้าแล้วก็ท้าคนต่อไปเรื่อยๆนะ โดยวิธีการร่วมกิจกรรม Ice Bucket Challenge นะครับ ก็คือเราต้องราดน้ำใส่น้ำแข็งไปใส่ตัวเรานะครับ แล้วก็ท้าคนอีก 3 คนให้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดคนไหนไม่รับคำท้าก็ต้องจ่ายบริจาคให้กับ ALS เป็นจำนวนเงิน 100 เหรียญนะครับ ส่วนคนไหนที่รับคำท้าก็สามารถท้าต่อไปได้แล้วก็บริจาคจำนวนน้อยหรืออาจจะถ้าคนไหนไม่มีจริงๆอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ที่หลังแล้วกันนะ ก่อนอื่นก็ไปรับชม raccoon เปียกน้ำกันได้เลย รับนะ โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกราโฟผม newzkung กับการรับคำท้านุ้งแป้ง CBC ในการทำ Ice Bucket Challenge นะครับ ก็
อีกคนนึงนะคะเป็น newzkung Raccoonza ละกัน
มาในสภาพนี้เลยเพราะว่าตื่นสายนะครับ แล้วก็ใส่ชุดนอนมาเลย แล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับ โอเค ไม่ว่ากันนะ สภาพคงน่ารักมากเลย มี raccoon ด้วย ชุดนอนข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้เลย โอ้ชุดนี้เปียกนี่ คิดหนักเนี่ย แต่เอา โอเคก็ตามคำท้า อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งแม่งรั่วตั้งแต่แรกเลย น้ำแข็งกว่าฉี่ครับดูสภาพมัน ราดหัวครับ ราดได้ โอ้เย็น น้ำแข็งกว่าฉี่ได้ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เลยรู้ชะตากรรมก่อนอยู่แล้วว่าต้องมีเพราะมันต้องมีคนท้าทายแน่ ไม่ได้ตัดเลยเว้ยเออว่ะฉีกแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ๋อ โอเคน้ำแข็งตาอะไรไม่รู้ไม่โปรโมทให้แล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ อ่ะน้ำแข็ง น้ำแข็งจริงๆเย็นเย็นมาก โคตรเย็นเลย อ่ะ อันนี้ถังน้ำนะครับ น้ำเต็ม อย่างเยอะอันนี้น้ำแข็งอ่ะใส่ ทำอยู่ โอ้โห ถ้าทางน่าอร่อยแน่ สดชื่นแน่เลยวันนี้ แต่ขอท้าก่อนเลยสามคนนะครับ สามคนที่จะมาทำ Ice Bucket Challenge ต่อ อ่ะคนแรก เห็นบ่นว่าร้อนใช่ไหม จัดไป ไอตูด Aito โอเคไหมคนแรก Aito Loli Heart อะไรก็ช่าง อ่ะคนที่สองก็ขอเป็นคุณ อยากเห็นหมาป่า หนาวเย็นบ้าง <laughs> คุณ Fenrirwolfen นะครับคนที่สอง ส่วนคนที่สามก็ คนนี้ ขอผู้หญิงบ้างแล้วกันนะครับน้องไม้แล้วกันนะ Shinnie Shys แทน ก็ขอให้โชคดีกับการทำ Ice Bucket Challenge โอ้ย อ่ะน้ำแข็งตอนนี้เริ่มละลายแล้ว โอ้ยแสบตาเข้าตาย อ่ะพอแล้วนะ ทำใจกัน โอเควางเลย3 2 1ลืมไปว่าร้องบนเพลงดีกว่า อ่ะเอาไงให้ดูว่านี่น้ำแข็งจริงๆนะครับน้ำแข็งจริงๆ อ่ะ3 2 1โอ้เย็น เย็นมาก บ๊ายบายลาก่อย รอบสองนะเนี่ยรอบสอง
In their tongue, he is Dovahkiin,
อ่ะใครอ่ะ ถ่ายอยู่แล้ว
Dragonborn.
ไอ้บ้า